สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับผมอภิชัยดำเนินรายการ วันนี้เรามาออกนอกพื้นที่กันครับ มาที่ไหนกันเหรอ แน่นอนว่าเราก็ยังอยู่ในธีมของ Omega นะครับ ซึ่ง Omega เนี่ยตอนนี้ ข่าวก็คือว่าเปิดบูติกแห่งใหม่ที่สยามพารากอนนะครับ ในวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่ โอเมก้าบูติกสยามพารากอนนะครับ ในภาพเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับนี่คือบูติกแห่งใหม่ เพิ่งตกแต่งเสร็จเปิดได้2วันนะครับ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะมีความทันสมัยมากขึ้น ดูกว้างขวางนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจ ซึ่งจะน่าสนใจขนาดไหนตามผมเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินเข้าไปในบูติกกันเลยครับ ตอนนี้ตกแต่งใหม่ ลักษณะดูสวยงามแปลกตาไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ละคอลเลกชันเขาก็จะมีการจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นสัดส่วนกันเอาไว้นะครับ และการประดับตกแต่งแบบใหม่นี่ก็ใช้กระจกเข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ ทำให้ แลดูมีความกว้างขวางสวยงาม และรูปลักษณ์ของร้านเนี่ยปรับกลับมาใช้เป็น solid wood หรือว่าไม้มากขึ้นนะครับจากเดิมที่เป็นกระจก ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ซะส่วนใหญ่ เดินดูในร้านก็เพลินๆดีนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่า กว้างสวยงาม แล้วก็มีความหรูหราระดับหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆใน ร้านนี้นะครับก็คือตัวช่อไฟตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยไป บูติกของผมหรือเคยดูคลิปที่ผมถ่ายบูติกของตัวเองเนี่ยจะเห็นว่า เราจะมีด้านบนเพดานจะมี constellation อยู่ด้านบนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย image มันก็ดูคล้ายคลึงกัน นะ ด้านในก็จะมี ที่ให้ แขกนั่งคุยกันได้นิดหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับโอเมก้า บูติก at สยามพารากอนหรูหราทันสมัยสวยงามนะครับ ผมก็หวังว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมบูติกใหม่ แล้วก็ดูนาฬิกาใหม่ๆกันนะครับต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ณที่นี้ก็ฝากสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุข ความสมหวังนะครับแล้วก็ห่างไกลจากโควิด -19 หวังว่าปีหน้าเราคงที่จะสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติได้นะครับในเร็ววันนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบไม่ชอบคลิปผมยังไงติชมได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ